อะไรอะครับนั่นอะไรอะ
อ๋อข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
ไหนลองดูที่ขอยืมดูหน่อย บอกเลยว่าฉ่ำมาก
โอ้พ่ออร่อยมากเลยอ่ะ
งานดีงานดี
มีความหวานหอมเลย อ่ะไม่ได้ให้ด้วย
มันจะฉ่ำกว่าที่เรากินพ่อ ข้าวเหนียวมันเยอะไปนะ มะม่วงหมดแล้วนะ
อาจารย์เอานี้ไปก่อน
มันจะดีนะ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเห็นลูกสาวเขาสวยเรียกพ่อ
อะไร
ตายแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ลูกสาวนี่ลูกสะใภ้
อ๋อนี่ลูกสะใภ้เหรอ
เปลี่ยน
ไปเลยไปเลยไป
เปลี่ยนเรื่อง
เปลี่ยนเรื่องเลยพ่อครับ
สวัสดี
อยากให้พ่อแนะนำหน่อยผมขับเข้ามาเมื่อกี้มันแบบโอ้โหก็จะถึง
อันนี้คือมะม่วง R2E2 นะ
อ๋อ R2E2
R2E2
ครับ
R2E2 คืออันไหน
คือเนี่ยครับ
พ่อ
ไอ้แดงๆอ่ะแดงๆอ่ะ
แก้มแดงๆนะครับ
เหมือนลูกท้ออ่ะ
เป็นมะม่วง
เหมือนลูกท้อสวรรค์ตอนที่เฮงเจียไปกินลูกท้อสวรรค์แล้วลูกเฮงเจีย มาตา
ไม่ใช่อันนี้มะม่วงมันรสมันจะเป็นยังไงอ่ะ
รสชาติก็จะเป็นเนื้อค่อนข้างแน่นเนื้อสีส้มจัดนะครับแล้วก็เสี้ยนจะน้อย
ควรกินดิบหรือกินสุกครับพ่อ
กินสุกครับ
สุก
อ๋อกินสุกก็ต้องรอพฤหัสค่อยมาสุก
มันแข็งมันเหี่ยว ก่อนถึงวันเสาร์อะฮะ
ได้แล้ว
สองคนนะไปหน้าสวนเราไปด้วยกันสองคน
เราไม่ได้มาเรื่อง R2E2
เรามากันเรื่องมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
มันอยู่ตรงไหนพ่อ
ครับ อันนี้เป็นต้น แปลงแรกของเรานะอันนี้32 ปีแล้ว
เนี่ยเหรอ
ครับผม
กี่ปีนะ
32 ปี
อ๋อแต่อันนี้ก็คือยังใช้อยู่แต่ว่ามันต้องลานใช่ไหมลานกิ่งใช่ไหมบ้านๆทั่วไปคือแต่งกิ่งเพื่อจะกำหนดให้ยอดนู้นออกตรงนี้ให้ยอดนี้ออกตรงนั้น
อ๋อ
เพื่อให้ทรงพุ่มมันควบคุมทรงพุ่มให้ต้นเตี้ย การดูแลจัดการง่ายแล้วก็เชื้อโรคจะน้อยกิ่งที่ไม่
อ๋อ
ใช่
ดีเราตัดทิ้ง
แต่ถ้าแต่งงานจะมีเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
อ๋อ สวัสดีครับแหมก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาในวันนี้นะครับผม
เชิญอะไรเลยครับผม
<laughs> ทีนี้ผมเห็นการเลี้ยงอ่ะมันไม่เห็นเหมือนมะม่วงที่บ้านเราเลยอ่ะอันนี้มันมีร่องน้ำ
ที่เห็นที่เป็นร่องนี้ครับเพราะพื้นที่ภาคกลางเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับเป็นดินเหนียวถ้าเราไม่ยกร่องเนี่ยการระบายน้ำจะไม่ดีมะม่วงที่เราปลูกหรือพืชผักทุกชนิดที่ปลูกไปมันจะไม่เจริญเติบโต จึงต้องยกร่องเป็นหลัก
เข้าใจไหม
อ๋อ
มันต้องยกล่อง
อ๋อ
ฟักทองแตงไทยสาวๆหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ใหญ่ แล้วนี้เราต้องใส่ปุ๋ยต้องอะไรมันขนาดไหน
ต้องใส่ครับ ต้องใส่ทั้งปุ๋ยเคมี
ฮะ
ปุ๋ยคอกด้วยเพื่อให้ระบบรากระบบดินมันสมบูรณ์ครับ
เราควรจะป้องกันอะไรบ้าง
โรคของมะม่วงคือมีศัตรูสองชนิดที่มันน่ากลัวที่สุดคือ
ครับ
แองแทรคโนส
แอนแทรคโนสคืออะไร
สุกแล้วคือเวลาสุกแล้วขึ้นลายจุดๆนะครับ
เขาเรียกว่าเป็นเชื้อโรคที่อยู่ในมะม่วง
แอง แทรคโนส
อ๋อ
สองอะไร
เพี้ยไฟครับ
เพี้ยไฟ
โอ
ครับผมแล้วก็หนอ้น
แล้วมันมาตามฤดูไหมครับหรือว่ามัน
มันมาเป็นช่วงๆครับ ช่วงน่ากลัวที่สุดคือช่วงแทงดอกใหม่ แล้วก็ช่วงดอกบาน ช่วงดอกโรยขึ้นลูก
อย่างมะม่วงน้ำดอกไม้อัสเฟลเนี่ยครับ
สีทอง
สีทอง
สีทองครับ
เขามีฤดูในการกินไหม
ของเราเนี่ยเราทำนอกฤดูเป็นหลักนะครับ
นอกฤดูเป็นหลักเหรอ
นอกฤดูคือเราทำตั้งแต่เราเร่งดอกตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้วจะมาเก็บลูกประมาณสิงหากันยาอันนี้คือนอกฤดูฤดูจริงๆคือมีนาเมษา
อ๋อก็คือมะม่วงจริงคือมีนาเมษา
แต่ที่เราทำนอกฤดูเพราะนั้นนอกฤดูราคาดีกว่า
อ๋อเพราะนี้เป็นค้าขายแล้ว
ถ้าในฤดูโลประมาณเท่าไหร่
ในฤดูโลประมาณ50
50 บาทพอนอกฤดูโล 8,000
โอ้โหเลิกทำธุรกิจอื่นแล้วมาทำ
ไม่ใช่ 8,000 นะครับโลละหมื่นกว่านะครับ
หมื่นกว่า
ฮะ
หมื่นกว่าวอนครับ
อ๋อหมื่นกว่าวอน
อ๋อตกใจเลย
พ่อวอนแล้วนะ
อ๋อสกุลเงินเหรอ
ใช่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 
ครับแล้วถ้าอย่างนอกฤดู
นอกฤดูก็อย่างปีนี้175
ต่อกิโล
ต่อกิโล
โลนึงได้กี่ลูกอะ
3ครับ
โอ้
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
เหรอแสดงว่าลูกมันต้องปื้มปื้ม
คือตอนนี้บอกเลยว่าบ้านเราเนี่ยกับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยเป็นผลไม้ที่ส่งออกได้เยอะพอสมควร
เป็นน้ำมันของโลกเลยครับ
ใช่
เป็นราชินีของมะม่วง
ราชบุรีก็มีอุดรก็มี
เขากินดิบหรือกินสุก
ถ้าได้ทั้งสุกและก็กินดิบได้เป็นเปรี้ยวครับ
โอ้ยแล้วถ้าสุกอะครับ
สุกหวานครับ
ใช่อันนี้ไปที่กินกับข้าวเหนียวมะม่วง
ถูกนั่นแหละเดี๋ยวนี้คืออกล่องพิมเสนอะไรเงี้ยหาน้อยแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็เป็นน้ำดอกไม้สีทองหมด
เพราะว่าตัวน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยหนึ่งเที่ยวไร้นาน ผิวทนต่อโรค ผิวสีสวยงามเหมาะการส่งออกนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดโลกด้วย
การดูแลยากไหมครับ
ยากครับปัจจุบันยากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าด้วยภูมิอากาศแล้วก็เอวิโยแล้วก็ฝนลมความร้อนมีส่วนเกี่ยวข้องหมดเลยการใช้สารป้องกันโรคกับสารป้องกันกำจัดแมลงเนี่ยทุกครั้งใช้กันก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสับไปสับมาเพื่อไม่ป้องกันแมลงดื้อยา
ท้ายสุด
โรคก็ดื้อยาด้วย
ก็ต้องใช้ยาด้วยช่วยอีกนิดนึงเพราะไม่งั้นมันกันไม่ได้แน่ๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราพอจะรู้แล้วบางสิ่งบางอย่างที่เราไปรู้ในเรือต่อกันไหม
ใช่ครับ
ไม่ลงน้ำได้ไหม
มันไม่ลงพอแล้ว
คือตอนเนี้ยกางเกงในอ่ะเอามา6 ตัวเนี่ยไม่เหลือแล้วเนี่ย
ไม่เหลือแล้วอย่าไปพี่เลยหนูเนี่ยกลับนอกกลับในกลับ A กลับ B กลับ C กลับ D นี่
ป้าเนี่ยพอมันเห็นร่องน้ำเนี่ยจะพาหนูลงน้ำอย่างเดียวเลย
ไปลงเลย
อย่างถุงที่ห่ออันเนี้ยมันเพื่ออะไร
ถุงที่ห่อนี่ก็ป้องกันแมลงป้องกันสารเคมีที่ไปสัมผัสลูกแล้วก็ทำให้ผิวนวลแล้วก็ป้องกันพวกเชื้อโรคที่เข้าไปสัมผัสผิวของมะม่วงครับ
อ๋อ
เจ๊เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนมันคือเก็บได้แล้ว
เราจะมีการห่อผลผลิตนะคะ โดยการดูจากที่สีถุง สมมติชุดหนึ่งเราห่อถุงสีฟ้า ระยะเวลาในการห่อคือ1
อันนี้
เดือน
อ๋อมันมีสีฟ้ากับสีแดงใช่ไหม
ใช่ เพราะมันคนละชุดกัน
อ๋อ
ถ้าเราเก็บรวบเลยออกมันต้องเจออ่อนแน่นอน
แต่ท่านี้ต้องเก็บสีฟ้าก่อนเพราะว่าสีฟ้าห่อก่อน
ถูกต้องค่ะ
ฉลาดอะโกะ
แกะได้ไหม
แกะได้เลยค่ะ
ไม่แกะก็แพ้ดูให้ดี
<laughs> โอ้นี่ดูถุงดิก่อน
เฮ้ย เป็นถุงคาร์บอน
ข้างในเป็นถุงคาร์บอน
แม่เราเอาถุงอะไรไม่รู้มาห่อแล้วนี่ดูผลผลิตดิ สวยเลยอ่ะ
อันนี้แก่แล้วพี่อ๋อ
ดูยังไงอ่ะอีกดู
อ่ะพี่เนี่ยตรงขั้วมาจะบอกให้ว่ามะม่วงแก่ไม่แก่ดูอกเต็มอย่างนี้แสดงว่าแก่แล้วอะไรอะครับน่าอะไรอะ
อ๋อข้าวเหนียวมะม่วง
ไหนลองดูนี่ขอยืมดูหน่อยขอยืมดูนี่
ทำยังไงก่อน
ครับไม่ต้องป้าขา
ครับ ขอดูหน่อยครับ
ขึ้นแล้วเปิด
โอเคเป็นเด็กดีนะ
ครับผม
ห้ามแกล้งพี่ลงน้ำเรื่อยๆนะ
ไม่ดื้อเลยพี่อ๋ออยากครับ
คือกางเกงในพี่หมดแล้วจริงๆ
ครับเดี๋ยวว่าแต่พี่เลยของหนูก็หมดแล้วครับ
<laughs> อันนี้คือมะม่วงอะไรครับ
น้ำดอกไม้สีทองค่ะ
บอกเลยว่าทำมาก
นี่ดูดิ สวยว่ะ มะม่วงเหรอเปล่าลูกสะใภ้ ไม่มีใครถามด้วย
ไม่ทันได้ขัดเพราะติดกินอยู่
<laughs> โอ้พ่ออร่อยมากเลยอะ
งานดีงานดี
แล้วอย่างนี้เวลาเราส่งออกมันจะส่งยังไงอะ
ส่งดิบ
คือส่งไปแบบนี้
ใช่ค่ะ ถ้าไปเกาหลีต้องมีการอบไอน้ำ ใช่ฆ่าเชื้อแล้วก็ส่งออกเลยระยะเวลาในการส่งนะวันเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
อบ เหรอแล้วมันไม่ต้องตรวจอะไรเลยเหรอ
ตรวจตั้งแต่อยู่ในแปลงแล้วค่ะ
ใช่
อ๋อเหรอ
เขาถึงบอกว่ามีตราไงได้มาตรฐานส่งออกไหมเปลี่ยน
ใช่
เออ
ป้ายเข้ามาไหมแหกตาด้วยต้องเข้ามาน่ะ
เราต้องมีมาตรฐานสวนค่ะ
ฮะ พ่อ
ครับ
ข้าวเหนียวมันเยอะไปนะ มะม่วงหมดแล้วนะ
เติมได้เติมได้
อาจารย์เอานี้ไปก่อน
มันจะดีนะ
พอดิบเนี่ยมันต้องไปสุกที่ต่างประเทศอ่ะพอไปถึงปุ๊บเปิดกล่องมันต้องพร้อมกินเลยอ่ะ แล้วในส่วนเนี่ยครับอันนี้เราไม่ได้จำหน่ายในประเทศเลยถูกไหม
จำหน่ายอยู่ที่สยามพารากอนครับ
อ๋
นี่
พร้อม
อ
ข้าวเหนียวมะม่วง
นะครับพร้อมข้าวเหนียวด้วย
ทั้งข้าวเหนียวด้วย
ครับผมเดอะมอลล์ทุกสาขาครับ
ใช่
ใช้ชื่อยี่ห้อว่าอะไรอ่ะ
แบรนด์ราเชนฟาร์มครับ
ก็คืออันนี้เลยราเชนฟาร์มแบบนี้นะ
ครับครับ
ถ้าอันเนี้ยคือของเราหมดเลย
ใช่ค่ะ
เราขายในนู้นมันประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้โลนึงประมาณเกือบ300 บาท
โอ้เฮ้ยทำไมไอ้นี่ข้างหลังมันนุ่มนึงเลยอ่ะมันเหมือนแบบแปลกๆอ่ะ
มันเป็นยางพาราค่ะ รักโลก เรากำลัง
สามารถย่อยสลายได้
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้คือมันเป็นยางพาราอย่างนี้เลยเหรอ
ได้ค่ะ
ใช่ครับนี่ก็
ใช่ค่ะ
เป็นงานวิจัยพัฒนาร่วมกับมหาวิทยาลัยสุรนารีตัวนี้สามารถเก็บไปใช้ได้ต่อเช่นไปใส่ของในตู้เย็นใส่แอปเปิ้ล ของที่ใส่ตู้เย็นมาใส่ได้หมดแล้วก็สมมุติว่าเราเปิดขวดไม่ออกสามารถเปิดขวดได้
โอ้โหเวอร์ละ
เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
เวอร์ละอ๋อหมายถึงว่าเอาที่จับแทนผ้า
ใช่ครับ
แล้วก็หมุน
ใช่ครับ
แหมขยันจริงๆนะป้าไอ้อย่างมะม่วงป้านี่เราได้กินทั้งปีแน่ๆถูกไหม
ใช่ครับ
นอกฤดูมันมีกินได้ทั้งปี
มีทั้งปีมีมากมีน้อยมี
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ตลอดครับ
ใช่
โอเคโอเคโอเคที่กิน <laughs> เฮ้ยทำไมมันไปไหนอีกแล้วเนี่ย ผมจะฟ้องคุณไตรภพผมโดนรังแก
บอกเลย ข้าวเย็นมันกินแล้วอิ่ม
แล้วจะกินแบบโบราณกินแบบโบราณเนี่ย
มานี่ทำให้ดูทำให้ดู
กิน
นะ
นี่
เอาเลยครับนี่กัน
อ่ะไม่ได้ให้ด้วย
มันจะฉ่ำกว่าที่เรากิน
แล้วก่อนเราขายเราต้องมีเทสของเราไหมว่าเอ้ยรสชาติมันเหมือนเดิมมัน
แรกๆเทสตอนนี้ไม่เทสแล้วค่ะมั่นใจมาก
โอ้โหอยากให้คนดูได้กินไอ้อย่างนี้ยังเลยว่ะ
บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ
มันอร่อยมากเลยเนื้อมันจะเป็นสองสีอ่ะตรงกลางมันจะเป็นสีแบบ สีออกเข้มๆอะครับแล้วก็มันมีความหวานหอมเลยแล้วก็ นุ่มมากแล้วมันแบบมันอร่อยอ่ะมันอร่อยเหลือเกินอ่ะ
เต็มปากเต็มคำ
เนี่ยเดี๋ยวเรากินอีก
อย่าไปทักอย่าไปทักอย่าไปทัก ให้มันกินนิ้วดึงไปอย่าไปทักอย่าไปทักเชื่อหนู อย่า ปกติเรามาทำรายการเนี่ยเจ้าของบ้านเขาก็เอามาให้เรากินนี่กินด้วยเหรอ กินด้วยเหรอ
ใจไม่ไหวค่ะ
อดใจไม่ไหวเพราะความอร่อยเนี่ย
เอา น่ารักอ่ะ
กินของหวานเสร็จแล้วให้กินของเปรี้ยวครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
เขียวเสวยครับ
จริงๆแล้วมันมันนะพี่
อันนี้เหรอ
จริงๆแล้วมันมันไม่ต้องใช้พริกแต่ว่าเรากินของหวานไปแล้วลิ้นเราได้รับรสหวานไปแล้วเนี่ยพอกินแล้วมันจะเปรี้ยวแล้ว
ลองชิมดู
อร่อยมาก อร่อยจริงถ้าจะกินก็คือสยามพารากอนอย่างเดียวหรือว่ามันสั่งทางอื่นได้อีกไหม
ถ้าไปกินที่พารากอนมันยากอ่ะแนะนำว่าให้บินไปที่เกาหลีไปกินที่เกาหลีญี่ปุ่น อันจะง่ายกว่าเพราะเราต้องออก คือถ้าแก่หวาน
ไม่จริงอ่ะบางอย่างแก่ไม่เห็นหวานเลย
อันนั้นเมียคุณครับผม ตอนหนูไม่ได้พูดนะ มันพูดนะ
โอ้ อันนี้คือน้ำดอกไม้สีทองเหมือนกันไหมครับ
ไม่ใช่อันนี้เป็นพันธุ์ใหม่ที่ผมผสมบิดพันธุ์เข้ามาใหม่
อ๋อเหรอ
เป็นพันธุ์อาจีสยาม
อาจีสยามอ๋อ
เราต้นพ่อ ต้นพ่อคือน้ำไม้สีทองต้นแม่เป็นอาทูเอาเม็ดอาทูไปเพาะ แล้วออกลูกมาเป็นอย่างนี้ได้สีแดงมาแต่ลูกทรงน้ำไม้
อ๋อ
ได้สีพ่อแต่ว่าเป็น รสชาติและรูปทรงเป็นแม่
ใช่ครับแล้วพอเราโดนแดดลูกจะแดง
คือแบบนี้ป่ะ
เนี่ยแดงอย่างนี้เลยครับ
แบบนี้ป่ะแบบนี้เนี่ย
ลูกดอกจะแดงตอนนี้เราขึ้นทะเบียนแล้วก็จดสิทธิบัตรแล้วก็ทรัพย์สินปัญญาไว้
พ่อผมถามเป็นความรู้สมมติเราเพาะขึ้นมาได้พันธุ์ใหม่เงี้ยมันต้องแจ้งอะไรใครเขาไหมว่าเอ้ยมันมีมะม่วงพันธุ์ใหม่
เราต้องมาจดคุ้มครองพันธุ์พืชครับ
อ๋อ
กว่าจะได้สายพันธุ์หนึ่งประมาณ15 ปีครับ
มันต้องบลีดแบบ
เหรอ
ใช้เวลานานครับ
อ๋อมันไม่ได้แบบผสมปั้ม
พี่คิดว่าเป็นถั่วแจ็คเงี้ยเหรอปลูกปุ๊บแล้วต้นโตเลยเงี้ยเหรอปีนขึ้นหายักษ์เงี้ยเหรอ
เออ ไม่เราก็คิดว่าเฮ้ยผสมปุ๊บพอโตปุ๊บมันปื๊ดปื๊ดขึ้นมาออกลูกเลย
ไม่มันต้องใช้ระยะเวลาเผื่อเจนแรกไม่ได้เจนต่อไปอีก
โอ้ยากว่ะ
ยากความสุขสนานวันนี้จบลงแล้วนะจ๊ะครั้งหน้าจะไปที่ไหนติดตามด้วยนะจ๊ะเที่ยวทั่วถิ่นกินให้รู้กับฤดูอร่อย <laughs>